สวัสดีครับพบกับเบนจามินเซลนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวรถคันนี้เลยนะครับผมเป็นค่ายนิสสันโน e นะครับผมนิสสันโน e คันนี้นะครับ บอกได้เลยครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1.2 VL นะครับผม ปี 2017 นะครับผมราคาครับผมราคาคันนี้เลยเจ้าคันนี้ครับผมอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับผมการผ่อนการดาวน์ผมฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับผม สนใจซื้อรถนะครับผมดาวน์ 0%นะบอกได้เลยว่าคันนี้ดาวน์ 0%ครับผมสนใจโทรหาเบนจามินได้เลยนะครับผมชื่อแทนนะครับชื่อเล่นเบอร์โทรนะครับผม 095-343-4595 นะครับ เดี๋ยวไปชมภายนอกภายในของเจ้าคันนี้นะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย ครับผมเดี๋ยวพาดูรอบคันของนิสสันโน e คันนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามมากสีดำครับผม สีดำมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผม สเกิร์ต ติดฟิล์มติดกันสาดให้เรียบร้อยมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับโหรถคันนี้สีดำดุจริงๆครับผมสวยงามนะเนี่ยด้านหลังนี่ครับผมเป็นปลายท่อคู่นะครับนี่ แหละครับก็รถค่อนข้างจะสวยนะคันนี้ ครับเดี๋ยวดูภายในภายนอกให้ละเอียดเลยนะครับผมเผื่อลูกค้าทางบ้านที่สนใจเป็นพิเศษก็ดูผ่านคลิปผมได้นะครับผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านฟรีครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นไฟ นี้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้เนี่ยตรงหลอดนี้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight ด้วยนะครับผมนี่ครับ daylight แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวของ ตรง ไฟอยู่แล้วครับผมไฟหน้าอยู่แล้วนะครับ เนี่ยตัวกระจังหน้าครับผมกระจังหน้าตรงโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนเดิมครับจากโรงงานเลยนี่ครับชุดโครเมียมของเขา นี่เหมือนรูปตัว V นะครับผมนี่ครับ แล้วก็ชุดด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับนี่ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย ชุดสเกิร์ตรอบคันเลยครับคันนี้ ค่อนข้างสวยงามครับรถสวยงามนะ คันนี้ นี่ครับไฟหน้าฝั่งขวานะครับผมเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานได้เลยนะสำหรับ รถนิสสันโนตคันนี้ปี 2017 คันนี้เลยครับดูแม็กและยางโอ้โหบอกได้เลยว่าคุ้มมากยางของโยโกฮาม่าครับ โยโกฮาม่าขนาดยาง 195 50 โทษทีครับ 195 65 R15 นะครับนี่ยางโยโกฮาม่า คือดอกยางยังกิ๊กอยู่เลยนะ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมแล้วครับผมสำหรับแม็กและยางค่อนข้างจะสวยงามครับผมไม่ใช่ว่าค่อนข้างครับสวยงามเลยแหละครับ นี่ครับ นะครับมาดูด้านข้างครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับผมนะครับชุดสเกิร์ต รอบคันติดตั้งให้เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยแล้วก็มาดูกระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ นี่ครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับตรงกระจกมองข้างตรงนี้แล้วก็มีกล้อง360องศาครับผม นี่ครับมีกล้อง360องศาให้เรียบร้อยสำหรับนิสสันโนตคันนี้เลยครับผม นี่ครับ เราติดฟิล์มติดกันสาดให้เรียบร้อยนะครับผมมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเอ้ยโทษทีเป็นโครเมียมนะครับปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม พุทเขาเรียกว่าปุ่มอีโมนะครับผม ก็สัมผัสก็เปิดประตูได้แล้วครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผมด้านหลังเราติดสเกิร์ตให้เรียบร้อยครับปลายท่อจะเป็นปลายท่อหลอกนะ เป็นคู่เลยครับผมปลายท่อคู่นี่ครับ แล้วก็โลโก้ก็ โน้ตนะครับผมโน้ต สปอยเลอร์สวยงามครับนี่ครับสำหรับรถคันสีดำนะครับผมก็จะออกแบบดุดันหน่อยนะ ครับ นี่แหละครับสำหรับสเกิร์ตรอบคันแล้วก็สปอยเลอร์ด้วยครับ ตรง ปัดน้ำฝนนะครับผมก็ใช้งานได้ตามปกตินะด้านหลังครับผม เนี่ยใช้งานได้เลยตามปกติ ครับเดี๋ยวไปดูภายใน ห้องโดยสารนะครับผม เปิดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยว on ดูเลขไมล์ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเลขไมล์ของเราวิ่งไปเท่าไหร่เอ่ย กุญแจเป็นอีโมอยู่แล้วนะครับผมเป็นกุญแจเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งครับ กุญแจ immobilizer ครับผมป้องกันการโจรกรรมอยู่แล้วครับผมคันนี้ นี่ครับกุญแจอีโมนะแค่สัมผัสนะครับ สัมผัสก็เปิดรถได้แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มาเปิดดู on นะครับผม on ว่าเลขไมล์ของเราวิ่งได้เท่าไหร่แล้วครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับผมเดิมๆเลยนะ จากเจ้าเก่าเลย 147,000 กว่าครับผมเห็นไหมครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผม ปรับขึ้นสูงลงต่ำได้ครับ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมด้วยหน้าจอสัมผัสนะ รับสายวางสาย พวกเครื่องเสียงอะไรเงี้ยครับผมก็ใช้งานได้เลยครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมนี่ควบคุมอยู่ตรงหัวเข่าด้านขวาของเรานั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิด ฝาถังแล้วก็ฝากระโปรงหน้านะครับผมอยู่ตรงฝั่งนี้เลยครับ เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้แอร์ครับผมเป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะครับ อุณหภูมิปรับ 12 ถึง 18 ถึง 32 องศานะครับ เกียร์เป็น Electronic CVT ครับผมเกียร์ นี่ครับภายในเป็นเบาะหนังนะผมบอกได้เลยว่าภายในเป็นเบาะหนังนี่เบาะหนังโทนสีดำทั้งหมดเลย ตัวรถก็สีดำนะครับผมแล้วก็ภายในก็สีดำนะครับ เนี่ยรู้สึกว่ารถจะสวยงามอยู่นะ สวยงามมากไม่ได้รู้สึกครับผมสวยงามเลยแหละครับ นี่ครับตรงฝั่งนี้ครับผมก็ปรับ กระจกครับผมเป็น เขาเรียกว่าเป็น ออโต้อยู่ฝั่งเดียวนะครับ ครับ มาดูด้านหลังครับ ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปตอน ถ่ายรูปที่ ดูด้านหลังครับผม นี่ด้านหลังครับผมค่อนข้าง กว้างครับผมโหนั่งสบายนะผมว่าดูเลยครับโทนสีดำกว้างมากอยู่แล้วครับผม นี่ครับดูแลรักษาง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่าเบาะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วครับผมตอนนี้ นี่ครับ โอ้ค่อนข้างจะสวย เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับผมด้านหลังเปิดฝากระโปรงมาอันนี้จะเป็นที่สัมผัสนะเวลาพกกุญแจใส่กระเป๋าก็สัมผัสได้เลยตัวนี้ นี่ครับ ให้ดูนะครับ เป็นโช้คนะเป็นโช้คหลังนะครับผมตอนนี้ นี่เป็นโช้คหลัง ครับเดี๋ยวต้อง ไปดูยางอะไหล่นะครับผม ยางอะไหล่ครบครับพร้อมใช้งานได้เลยครับผมสำหรับยางอะไหล่ครับ นี่ยังสวยกริ๊กอยู่เลย แม็กซิสครับผมสำหรับยางอะไหล่มีถาดวางของให้ด้วยนะครับผม มาดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับผมนี่ห้องเครื่องยนต์ครับดูน็อตฝากระโปรงนะครับผมยังเดิมๆเลยครับผมจากโรงงานเลย นี่ครับฝากระโปรงนิสสันโนตคันนี้ครับไม่เคย ชนเลยนะครับผมแบบ อาจจะขูดขีดนิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยลูกค้าอยู่ทางบ้านก็สามารถดูผ่านคลิปผมได้นะครับ สนใจรถคันนี้เป็นพิเศษนะครับก็ โทรหาผมได้เลยนะครับผมเบนจามิน 095-343-4595 นะครับ เนี่ยพาดูห้องเครื่องครับผม เผื่อลูกค้าอยู่ทางบ้านที่จะดูรถหรือว่าจะซื้อรถเป็นพิเศษนะครับผมก็ดูผ่านคลิปผมได้เลย ครับนี่คานยังเดิมๆครับ นี่ครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับผมเป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะครับ รุ่น VL นะ 1.2 VL ครับ เป็นเกียร์ S เกียร์ออโต้นะ Electronic CVT ครับผมค่ายนิสสัน นี่ครับ เดี๋ยวไปดู ห้อง คนนั่งข้างบ้างครับเบาะตรงนั่งข้างบ้างนี่ ดู นี่อันนี้จะเป็นเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีตัว USB ให้ด้วยนะครับผม เนี่ยชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ครับเล่นเครื่องเสียงได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น book เข้าศูนย์บริการอะไรก็ครบอยู่แล้วครับคู่มือครับตัวนี้ นี่ครับ ค่อนข้างจะกว้างครับ เบาะโอเคสุดยอดมากครับ นี่ ดูด้านหลังฝั่งนี้ครับ สีดำลงตัวสวยงาม ครับ โอเค ครับผมลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับผมเป็นนิสสันโนตนะครับเครื่องยนต์ 1.2 VL นะครับผมรุ่นของเขานะครับ ปี 2017 นะครับผมราคาครับผมราคาย้ำเลยราคา 365,000 บาทนะครับผมย้ำนะครับผม 365,000 บาทนะครับการผ่อนการดาวผมฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับผมลูกค้าที่สนใจนะครับผมรถยนต์คุณภาพดีนะครับผมโทรหาเบนจามินได้เลยนะครับผม 095-343-4595 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีรถสวยๆรอๆจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ